สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังไม่ยอมกลับนะคะปลากำลังตอด แอดได้ซี่หาตัวนี่แหละค่ะ หาโมงครึ่งแล้วเด้อค่ะนี่ ว่าสิเมื่อแล้วก็ยังติดลมอยู่ ตีน้ำก่อน ได้ซี่หาตัวนี่แหละค่ะมิแต่ปลาสะแง่ง ปรากฏว่าได้กลับไปเอาเบ็ดนะคะไปกลับไปเอาเบ็ดที่บ้านนะคะประมาณสี่โลนี่แหละค่ะกลับไป ย่าพาลืมเอาเบ็ดสำรองนะคะ แอดก็ถามแล้วว่าลืมอะไรหรือเปล่าแม่บอกว่าไม่ลืมก็เลยมา อันปลาปักกระเป้ามันกัดเบ็ดทั้งสองคนเลยค่ะ <laughs> นู่นน้าสาวน้าสาวอยู่ตรงนั้นนะคะน้าสาว พูดกระเจ้าใส่มอง ไก่คุณกระเจ้าใส่มอง ยายไปเก็บผักหรอบอก พูดมันใส่มอง บรรยากาศตอนห้าโมงครึ่งนะคะ เริ่มจะค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วค่ะ อีกสักตัวก็ได้นะตอดอยู่นะ เดี๋ยวตาไปเด้อหน้า เอาอยู่นี่
เอาขี่กระเดียนเลยเด้อ
จ้า ไปเก็บผักถ่ะ ไปซี่หาตัวนี่แหละค่ะมาคำโพด มาหอดกับบ่ายสามครึ่งแล้วเนาะ นี่ตอดแล้วตอดแล้ว สักตัวก่อน สักตัวก่อนเด้อค่ะ มองนี่ได้สองตัวแล้ว อันสิไปพันยังตอดอยู่นี่แหละก็เลยเสียดาย นั่น สิกินก็กินเด้อบ่กินสิเมื่อละเด้อ มันหลอกกินยังไงเฮาได้ค่ะพี่น้อง บ่คือและล่ะค่ำแล้วเมื่อก่อนเด้อค่ะ ไปเบิ่งอันพี่อันนี้จันจันเพิ่นใส่ไว้ จันที่ดักปลานะคะนี่ดักที่ดักปลา จัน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  เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วค่ะ ไปดูกันย่าพาเก็บผักรอละ เนี่ยค่ะเมื่อกี้มุดเข้าไปตรงนี้นะคะมุดเข้าไปตรงนี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง หาโมงครึ่งแล้ว กลับบ้านกันค่ะ ว่ากันเฮ็ดอย่างน้อนี่เนาะ
เก็บผัก
เก็บผักบัวบก
เออใบบัวบก
เอาทุกอย่างที่กินได้นะคะ
ใบบัวบกเขาเอาไปหยำ
เอาไปยำกินเป็นยา
เออเป็นยาตัว นี่ ไปกินกระปุนปลา มันเถาแล้วถือฝนมันเลย ยังอ่อน วัน
โอ้เต็มกระตาแล้วพัก
พระเจ้าหยำอืมได้หลาย
ได้ได้พักหลายกว่าป่า
เออ ปลา
เอามาคำโพด
ปลาก็ได้พอกินอยู่กินบ่เบิดดอกนี่ก็ได้เบิ้งเบิ้งเงินน้ำบอกก่อนมันแข็ง
แต่มาโซ่อยู่ป่าเจ้าของ
อย่างเอาแม่ปลาโคราชไปปิ้งอะนะ
อืม
นี่ยังข่อยข่อยฝากนะสาวไว้
เพิ่นเอาละมาใส่ละ
เอาบ่เออสองตัวนั่นแหละ
อืมดี โอ้ปลา
มีแต่ปลาสะเงง
เออมีแต่ปลาขะแยงก็
มีแต่ปลาสะเงงพี่น้องนี่ผลงานค่ะ
น้ำไม่สมหันไทยที่นี่
ได้หลายตัวอยู่นี่เกือบสิบผลนี่ปลาสะเงงปลาสะเงง มีปลาสะแงงแม่ไข่พร้อมนี่ฝีมือแอดใส่ละตัวใหญ่ๆนะ
ปลาน้ำไม่สมเออ อันนี้เท่าก็เอาไปวัดนี่บ่ยั่งอยู่
บ้านเอาแม่
ไปพ่อแกงอยู่ค่ะไปแกงน้ำไม่สุก
เอาแม่
แกงเส้นน้ำไม่สุก ของน้าสาวได้เยอะมาก
ได้ต้นน่ะ
ไปปิ้งแม่
ปลาขะแยงเหลือ
คุณของน้าสาวฝีมือค่ะฝีมือเพิ่นมาก่อนเพิ่นมาแต่บ่าย ประมาณบ่ายโมงหมดนะสาว อืมพูดอ่ะเพิ่นได้หลาย
เอาแม่ปลาโคราชไป
เพิ่น
โอ้ย
ปิ้ง
ฝีมืออยู่แล้ว
ถ้าเฮากัน เกิดไม่เป่าโอกาสมันก็สิได้หลายตื่นกัน
เอามาซะ อืม เขาเสียเวลาน้ำอัน ปลากัดเบ็ดเว้ยเดี๋ยวเมื่อเอาเบ็ดใหม่เว้ย
ปลาเป่า
ปลาปักเป้า พูดอ่ะเคี่ยวมาอีกแล้วค่ะ
เอาแม่ค่ะ
เคี่ยวมาก่อนเมื่อ
ไปปิ้งแม่แม่แม่
อืม เอามาแกง
เอาอยู่บ่เบะ
แกงสดน้ำกับยาได้เดียว
ปลาสะแงงกับอันพอกินอยู่นะนะสอ
ไอ้ปลาสัญญาของไว้
ปลาสะแงงพอจะกินอยู่ดอก พักกันเคี่ยวหมากแล้วก็จังเมื่อ
เจ้ามาก็โอ้ยบ่ได้บ่ได้ เจ้ามาก
ขณะนี้เวลาห้าโมง สี่สิบห้านาที
ต้มน้ำใหม่ไว้อยู่
ยังอยู่กลางโคกกลางป่าเบ้น้ำเขาเด
โอ้
กินน้ำเย็นกัน
มันบ่เย็นนะมันเศร้าเย็น
ซ้อนสามนะคะซ้อนสาม
เอ้ยไม่ห่อนอีหลีเหรอฮะ
ไม่ชมกูแสบนี่ค่ะ มันยัง ไม่ได้ไม่ได้ล้างน้ำแกงโลดกู
อะไร มีกับไปแวเอาไปแกงใส่สดน้ำ แซ่บหลายคำว่ามันหน่อยอ่ะ คำมันหลายบ่แซ่บ บางวิกระถามคืนนั้นมันหลายอยู่มันก็ว่าเขาจะไปซ่อนอืม
ตำมะฮุ่งบ่อันนั้นตำมะฮุ่งบ่ ตำหมากเคี่ยวเด้อค่ะนั่นเด้อ
อืมเอามาอวยมาทั้งคืนเนี่ยมันจะ
บ่
บอก ตำหมากเกี่ยวจนเนาะน่าแซ่บ
มาซาดนั่นล่ะ
อืมตามมา
ที่จันก็ผัว
บ่มีอันแขวยำแล้ว แขวบ่แข็งแรงแล้วได้ตำเอาเด้อค่ะ พุ่นน่ะทั้งโคกทั้งสากมาซาว
อืม
เคี่ยวหมากแล้วก็สิพาเมื่อละบาด คักบ่เบะมามื้อแรกนี่ของปีนี่
คักอยู่ บู
ปลาบูนะสาวได้ปลาบูใส่โซอยู่เบะยกปลาบูมาเบิ่งอยู่ตัวใหญ่ๆนะของน้าสาวนะคะ
อืม
เพิ่นหมานเพิ่นพุ่น
บู
หนึ่งกินเนาะ
อืม
เนื้อมันแซ่บหนึ่งกิน
มันก็กระเจ้าว่าก
บางคนมันก็บ่กิน
ิน
ปลายังอะนะ
คักคักแต่ปลาอันนี้แหละมันกินเด็กปลากุลามกุลาม
ปลายังเบะเบิ่งไกลๆอยู่ แต่ปลาคูลาม อืมปลาคูลามมันสิเป็นหมูเนาะผู้ใด
อืม
แม่ไก่อะ
ยกโต
เออ
เด็บแต่ปลาสะแงงข่อย
อันนี้กับปลาขะแยงมิห้าวมิแต่ปลาขะแยงเนาะ
ปลาสะแงง แกงสดน้ำใส่น้ำมันสมสด กลับกันแล้วค่ะกลับแล้วค่ะ
มันก็ตาย
พูนรถจอดอยู่
ก็ย้อนหน่อยมันกินดีค่ะคุณล่าง
อืม ตัวนี้หน่อยแล้วเขา
ก็ย้อนหน่อยหน่อย
จอยเขาบริมักที่ตัวนี้หน่อยเขาเอาตัวนี้เด่น
เอาสีย้อนหน่อย
ปลาสะแงงมันสิบรีลา ปลาเตะตอดแล้วก็ดึงวืดเลย คักคักปลาสะแงงนี่ ตอดแล้วก็ดึงตอดแล้วก็ดึง ถึงรถแล้วค่ะ ซ้อนสามนะคะซ้อนสามนะคะ เดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ
ฝนตกอยู่บ้านนี้น้ำกินอีกจังหน่อย
อาเบะให้สะพ้ายถือนะก็เจ้าทายอันถ่าทายเอาอันตอนขี่รถเนี่ยทายเอาเห็นตะกร้าเด้อ
หืม
เออแนวนอนแบบนั้นล่ะเออ
โอเค
เอามือเจ้าบังพี่จ้าพี่ จ้าพี่เออเออนั่นล่ะ
เบ้ยบ้านนี้ รถเต้นมันสิบ้านนี้
ค่อยๆขี่ไปดีล่ะ กูละอยากจังกูละไปอันให้ตะกร้าเจ้าจังทายให้มันเห็นฟังขวา
โอ้เมื่อละเด้อมาแต่สิเวท
งานอยู่ไหน
กำลังเดินทาง ที่รถ
ย้อนสาม
อ่าต่อสัก
ตะกร้าอยู่ฝั่งขวาเด้อเบ๊ใช่เห็นตะกร้าฝั่งขวาเด้อค่อยๆขี่เด้อ
ก็เห็นบัก
บ่บังมือบ่
แล้วแล้ว
ตามมาทางนี้ ตามมาทางพี่
ข่าวจังไงล่ะค่าคัดเสียอันนี้
ทางพี่ ตั้งรับไว้ทางไงฝั่งขวามือนี่ อันนี้ก็ตะกร้ามาสิฟังพี่
ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เออนี่ก็ตะกร้าเด้อพี่น้องเอ้ยผมกล้ากับพ่อมสิพ่อดำเลยอ่ะอืม ก็เห็นไม่เห็น
หอม งานทั้งนี้ก็มีตะกร้า
อืม นี่ก็แม่นโตกกาไว้แล้ว
เห็นอยู่บ่ล่ะ
ไก่สิพ่อดำจักบ่ได้เบิ่ง
เอาไปเบิ่งแมงนะ
พี่ท่าน
เบิ่งข้างหลังเออมันก็จะเห็นตัว
เอ๊ะฝั่งขวา เอออันนี้เพิ่งบ้านบ่
เออ
เอาน้ำใส่
ความแตกตาอันนี้นะ
โอ้ยหอมเนาะ
อืม
เขาฉีดน้ำใส่ ไม่แล้วละบัดนี้
บักมันยังไงแล้วไปเบิ่งเอาข้างหลังเลย
อยู่ใกล้รถนะเป็นยัง
อืม อันนี้ก็สวนยางละบาด
บรรยากาศกำลังดีเนาะ
อันนี้ก็สวนยางพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สวนมัน
ฝีมือยายบ้า เราถ่ายมาตลอดทางเลยสุดยอดสุดยอด
จะหอเพื่อน
ถึงบ้านน้าสาวแล้วนะคะ แวะมา เอาหน่อไม้ส้มด้วยค่ะน้าสาวบอกอยู่นี่มีหลายว่าสันหน่อไม้ส้มแซ่บว่าสันก็เลยแวะ มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ นี่บ้านน้าสาวนะคะ น้องแม่นะคะ น้องย่าพานะคะ เอาหน่อไม้ส้มเอาหน่อไม้ส้ม ผักเน่านี่ปรุงบ่ทันแล้วเนาะผักเน่านี่เนาะกินแกงหน่อไม้เนาะ
ว่าใช่ใช่จะสีได้หลักเลย
เออ
เขาเอาตัว เขานี้แกง
มีหลายอยู่บ่ ยังเหลือหลายอยู่บ่
อืม
เออเอาขวดเดียวนี่ล่ะ
สามขวด
ขอบคุณค่ะ พอดีกินสองขวดหนึ่งดอก
กูก็ใช่แต่แบบ
เออเจ้าเห็ดแบบนี้ไว้พอดีแกงเทื่อเดียวเนาะน้าสาว
พอดีแกงทีเดียว
คักคักคัก
พ่อบ่
พอพอพอกินสองคนหนึ่งดอก หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง ขวดขนาดขวดขนาดกระทัดรัดนะคะ